ชื่อนายเทพคำพันธ์ครับ สวัสดีครับผมชื่ออาชนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายประภาเฮียรถครับ
วันนี้เราจะมาทำโครงงานเกี่ยวกับลูกชิ้นปิ้งครับ
วัสดุอุปกรณ์คือ 1 มีด 2 ไม้แหลมราคา 20 บาท 3 หมูแชมป์
ลูกชิ้นตาหมูแชมป์จากโลตัสพระราม 4ราคา 61 บาท สิ่งที่ 4 ก็คือลูกชิ้นตาโอเด้งจากตลาดคลองเตยราคา 128 บาท
น้ำจิ้มต่อไป 1 น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายหาซื้อได้โลตัสราคา 43 บาท 2 น้ำจิ้มไก่ สามารถซื้อได้ที่โลตัสตลาดคลองเตย ราคา 25 บาท 3 น้ำจิ้มมะขามเผาสามารถทำเองได้ 4 น้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถทำเองได้ สิ่งที่เราขาดกันไม่ได้นั่นคือ เตาปิ้งกับตะแกรง เราสามารถจุดเตารอเลยได้นะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือการเสียบลูกชิ้น
1เราต้องเตรียมไม้ขึ้นมา เราจะเสียบกันไม้ละประมาณ5ลูกเพราะว่าตามท้องตลาดเขาขายกัน ไม้ละ5ลูกนะครับ
เรามาดูกันว่าเราจะเสียบได้ทั้งหมดกี่ลูกกี่ไม้
ลูกชิ้นตาหมูแชมป์เหลือ1ลูก ส่วนลูกชิ้นตาโอเด้งเหลือ2ลูก และทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้คือ10ไม้เท่ากันทั้งสอง ลูกชิ้นครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะไปย่างครับ ในระหว่างที่ปิ้งเราก็ใช้มือพลิกไม้ไปเรื่อยๆอย่าให้ไหม้นะครับ
ย่างกันเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคือการชิมครับ
ชิมลูกชิ้นกันเปล่าๆเลยนะครับเริ่มจากหมูแชมป์ ตะกล้องชิมไหมครับ
ชิมครับ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เนื้อสัมผัสนุ่มครับ
หอมครับมีรสชาติกลิ่นหอม
โดยรวมคืออร่อย
ชิมยี่ห้อต่อไปเลยค่ะ ส่งมาให้ตากล้องด้วยค่ะ
ขึ้นเบิงครับขึ้นเบิง
ยังไม่ต้องแดก รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อแน่นครับ
แต่มีกลิ่นหอมไม่เท่าอันนี้ครับ
ลูกชิ้นแชมป์เนื้อหอมกว่าโฮเด้ง
ครับผมต่อไปเรามาลองเทสน้ำจิ้มครับเริ่มที่หมูแชมป์ จิ้มกับน้ำจิ้ม มะขามเผา
ให้ตากล้องชิมก่อน
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
มีค่อนข้างรสเปรี้ยวแล้วก็หวานแล้วก็หอมมะขาม ครับต่อไป จิ้มไก่ ค่อนข้าง
หลังกล้องนี่เคี้ยวกันมันมาก
น้ำจิ้มไก่มีรสชาติหวานขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นน้ำจิ้มไก่หวาน ต่อไปเป็นน้ำจิ้มสุกี้ครับ
อร่อย
ก็มีน้ำซุปที่อร่อยด้วย
น้ำจิ้มสุกี้เป็นไงคะ
มีรสชาติเปรี้ยวจัดๆต่อไปน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ดูจะอิ่มเลย มีรสชาติเปรี้ยวแล้วหอมผัก พวกใบ พวกใบผักชีครับผม
สี่น้ำจิ้มนี้นะคะถ้าเราเป็นคนบริโภคไม่ใช่คนขายค่ะ คิดว่าเราจะเลือกกินกับน้ำจิ้มอันไหนมากที่สุด
น้ำจิ้มมะขามเผาครับ
เห็นด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ
เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ
จริงๆแล้วผมชอบอันนี้คือมี เนื้อหมูเยอะกว่า หมูแชมป์แต่หมูแชมป์สามารถกินง่ายกว่าเพราะรูปมีกลิ่นหอมและราคาถูกกว่าด้วย สรุปแล้วน้ำจิ้มสองรสชาตินี้สองรสนี้คือผมว่าผ่านส่วนน้ำจิ้มพวกนี้คือไม่สมควรที่จะกินกับลูกชิ้นนี้แต่ สรุปโดยรวมว่าถ้าจะขายน้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มหลายๆอย่างให้เลือกอย่างเช่นลูกชิ้น ลูกหมูปิ้งกับน้ำพริกน้ำจิ้มปลาร้า อันนี้กินได้พร้อมๆกันได้ สรุปผมขอจบการนำเสนอ การชิมลูกชิ้นปิ้งเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ